สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้แกงจืดมื้อนี้ท่านผู้ชม เนาะแกงจืดผักกาดขาวแล้วก็ อ่า หมูสับเนาะคุณตาวิถีไทย ปรุงเรียบร้อยแล้วนะใส่รสดีนี่แซ่บๆใส่รสดีแซ่บๆแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะมีเกลือ แล้วก็มีซอสนะซอสปรุงรสนี่นี่นี่ ซอสปรุงรส แล้วก็ มีแค่นี้แหละสักก่อนเนาะซิมเบิ่งสักก่อน โอ้ โอ้แหละท่านผู้ชมเอ้ยโอเคแล้วนะโอเคแล้วโอเคแล้ว เดี๋ยวต่อไปเฮาสิมาพัด อ่า มื้อนี้ได้หมูสับมามื้อนี้ นี่ได้หมูสับมาแซ่บๆนะ กับถั่ว หมูสับถั่วนี่นี่นี่แซ่บๆอ่าเดี๋ยวสิเอากระเทียมมาแล้วก็มาพัดใส่ หมูใส่ถั่วใส่กะเพราเนาะมื้อนี้ ผัดกะเพรานี่ไงนี่นี่กะเพราสดๆนะกะเพรานี่ อ่าแซ่บๆผัดกะเพรา ส่วนเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายมีน้ำตาลนี่มีน้ำตาลนะ น้ำตาลแล้วก็มีรสดี มีรสดีเนาะแล้วก็มีเกลือ นี่มีเกลือ
ไหนบอกเกลือไม่ใช้ไง
อ่า แล้วก็มีซอสนี่นี่ซอส อ่าเดี๋ยว คุณตาวิถีไทย อ่าเตรียมพวกกระเทียมและก็พริกก่อนเนาะ แซ่บๆมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอืมแซ่บคือเก้ามื้อนี้ท่านผู้ชม อ่าทิปมักเผ็ดก็ทุบโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะ ผัดกะเพรานี่ต้องเผ็ดๆนะถ้าบ่เผ็ดมันสิบ่แซ่บท่านผู้ชมอ่าต้องแบบฮีทๆอ่าทุบแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ มาเดี๋ยวเฮาสิมาลุยกันเลยขออนุญาตตั้งกล้องไว้มุมนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้มุมนี้เพราะว่ามันจะบอกเครื่องเฮาเวลาเฮาพัดนะ อ่ามันจะบอกเครื่องเฮาเวลาเฮาพัดนี่ โอเคคุณตาวิถีไทย ได้มุมได้ฉากแล้วนะนี่นี่ โอ้ เอายับยับมาทางนี้แน่ยับยับมาทางนี้แน่ อืม ตั้งกล้องทางนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นะ นี่ เอาน้ำมันใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า
พ่อเอานี้ก่อน
อ่า
ไม่ดังหรอกใช้ได้
แซ่บๆน้ำมันเราเออ แล้วเราจะใส่น้ำคุกคิกคุกคิกเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม ผัด ให้มันแซ่บๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที
เอาแบบเนี้ยเหรอ
จ้ะจ้ะจ้ะ ทุบนั่นแหละนั่นแหละ โอเค
อันนี้แบ่งสองเด้อ
ได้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 
อืม น่าจะผัด
เออ เขาบอกว่าพริกกับ กระเทียมนี่พัดเข้าไปน้ำกันเลยเนาะ บรรยากาศคนกับที่เกิดการจามการยังเกิดขึ้นมันแส่ดังเลย <laughs> เออ
อืม นี่เดี๋ยว
มันแส่ดังเลย
อันนี้นะ นี่นะ
อ๋อรสเดิมดังเดิมเหรอเหมือนตอนเที่ยงใช่ไหม
อืมไม่เกี่ยวกับหนูพอแล้วแต่พ่อทำเถอะ
โอเค โอเคโอเค
แล้วแต่เธอทำ
อืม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 
หนูจะขึ้นบ้านไปรอแล้ว
แซ่บคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นะ ครับ กลิ่นฉุนเลยท่านผู้ชมนะ กลิ่นฉุนเลยฉุนกึ๊บนะ กลิ่นฉุนกึ๊บกลิ่นฉุนกึ๊บ
มันเขาไม่ใช้ค่ะ
กลิ่นฉุนกึ๊บ
ที่ไม่ใช้
ก็หนูบอกแล้วว่าให้บอกมะนาวหนู
อ๋อเลย ไม่ได้ไปส่งไปกับข้าวคุณที่สุดที่ร้านเลยนะ
เขาขายที่ร้าน
มียานาว
อ๋อ บ้านยายแวะ
นั่นแบบกระเป๋าหนู
อืม ที่บ้านยายแวะ
เอาไปใช้อันเสริมอีกน้ำมันแกง
เสร็จแล้วเราก็ใส่รสดี แซ่บๆเนาะท่านผู้ชม รสดีแล้วก็ตามด้วย น้ำตาลสักเล็กน้อยนะน้ำตาลสักเล็กน้อย
ก็จะฉีกอะไรที่เขาจะ
รสด
ใส่เข้าไปในทางลงแม่เลย
ี แซ่บ
แต่ทีนี้เขาเป็น
ตาลแซ่บๆเนาะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยแซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เสร็จแล้วก็ซอส ซอส โอ้ผงนัวเข้าไปทางไหนผงนัว
ไม่ได้ถุงอ่ะ
อ่าผงนัวไม่ใช่ผงชูรส
เนาะ พ่อไปไหน พ่อไปไหน
มันหมดมันหมดเดี๋ยวนะมันหมดอ๋อมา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 นี่ เห็ดกับข้าวบ้านเฮาเนี่ยมันต้องมีนี่นี่ ผงนัวจักหน่อยท่านผู้ชมเออ แม้ว่าสิมีรสดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องมีผงนัวจักน้อยเนาะนี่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 เอา แซ่บๆนี่คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นะ อืม
เปิดน้ำเยอะจัง
อืม นี่เหรอ
อืม ระวังต้องเล่นเยอะ
อันนี้เราต้องมาซิมเบิ่งก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะว่า อ่ามันแซ่บ ไปเสียงขอกระทะนี่บ่แม่นธรรมดาเซฟกระทะเหล็ก คุณตาวิถีไทย นี่ ขออนุญาตซิมเนาะท่านผู้ชมเนาะซิมซิมเบิ่ง
ที่นี่ละห้าบาท
อืม อืม โอ้เลยท่านผู้ชม โอเคนะนะ รสชาติพอดี กำลังกลมกล่อมกลมกล่อมอืม มันต้องมีตักรีวิวได้หลังจากที่เสร็จแล้วสุดท้ายนี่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  กะเพรา โรยเข้าไปนะ กะเพรานี่คือ ขั้นสุดท้ายในการ เอาอาหารใส่นะ มันจะเป็นผัดกะเพรานะท่านผู้ชมไหม เป็นผัดกะเพราหอมตลบอบอวนไปสามสี่หลังคาเฮือน เนาะเออ หอมไปสามสี่หลังคาเรือน แซ่บ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะ ของใครเนี่ย ใคร
เปลือกไข่เอาไปใส่ด้านต้นไม้ตั้งแต่สมัยตะกี้ร้อยปีมาแล้ว
ไม่ใช่
ลืมมันลืมเนี่ย
นี่สองคนสองคน
อ้าว แซ่บๆท่านผู้ชมเลย ผัดกะเพรา อันนี้เมนูแรกเมนูแรกเดี๋ยวซิมีผัดผักบุ้งนะผักบุ้งอันนี้เมนูแรกอันนี้เมนูแรกอันนี้เมนูแรกแรก ต่อไปเป็น อันนี้เออเดี๋ยวเอาเมนูแรกขึ้นก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แป้งหนูหาย
เอาเมนูแรกขึ้นก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่เอา
เราแบ่ง เมนูที่สองคุณตา
แบ่งให้ข้างล่างอีกเหรอ แบ่งเอาให้ข้างล่างอีก หรือไง
ไม่ของเรามันจะมีอะไรผัดอยู่ไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
ก็นั่นนายจะแบ่งให้ข้างล่างอีกเหรอถามดู
เออ จ้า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 
แค่นี้ไม่พอให้เขาทิ้งอีกเหรอ
เอาเหรอ เอามาเมนูที่สอง
แค่นี้ไม่พอให้เขาทิ้งอีกเหรอ
ท่านผู้ช
เบา
ม มาเมนูที่สองเมนูที่สอง ผักบุ้งนาท่านผู้ชมบอกเออ ท่านผู้ชมเคยย่างไปกลางให้นา ตะกร้าแล้วมันมีผักบุ้งที่ปลอมเปลมขึ้นมาตามให้นาอยู่ดอก เออปลอมปอมแปมขึ้นมาเนี่ยอืม มันจะมีพวก ผักบุ้งที่โผล่พลอมพอมแพมขึ้นมา เห็นบอกเห็นบอก ตาวิถีไทย ผักบุ้งนา เออ ในการอืม ผักบุ้งไฟแดง อืม ผักบุ้งนาไฟแดง แซ่บผักบุ้งนาไฟแดง เอ๊ะ คุณตาวิถีไทยผัดผักบุ้งนาไฟแดงอร่อยอร่อย อืม เมนูที่สองนะ คือเก่าละรสดีสักน้อยนะอันนี้ รสดีสักเล็กน้อยแล้วก็ไป
ทำไมต้องใส่แว่นด้วย
เสร็จแล้วก็
ซ่อนไข่มาแล้วน่ะ เอาไข่ไข่ข้างนอกมา
ใส่ ผงชูรสนะผงชูรส ผงชูรส ซอสปรุงรสนะซอสปรุงรส
พ่อที่ตักไปไหน
เสร็จแล้วก็ เอา น้ำมันหอยนะน้ำมันหอย คุณตาวิถีไทยเออ ดูก็อร่อยแล้วล่ะนะเออ ผักบุ้ง ผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งนาไฟแดงนะ แซ่บ บุ้งนาไฟแดง
ด้วยไปไหนอ่ะ
เมนูที่สามว่าง่ายๆไป
บอกเอาลงมา
เออ เมนูแรกนี่คือแกงจืด เมนูที่สอง ผัด ผัดกะเพรา นะ ผัดกะเพรา เมนูที่สาม ผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งนาไฟแดงโอ้ ไปกา
อันนี้คือสามเมนูแล้ว
ปานเซฟกระทะเหล็กเนาะคุณตาวิถีไทยเนาะ <laughs> เออ ของแท้เซฟกระทะเหล็กของแท้ นะ เออ เดี๋ยวซิมมึงโน้ซิมมึงโน้ ซิมซิมนะ
เอาผักบุ้งเยอะ
เฮ็ดกับข้าวนี่มันต้องซิม
เอาผักบุ้งเยอะ
อืม เดี๋ยวต้องมีน้ำตาลสักน้อยท่านผู้ชม อืม ต้องมีน้ำตาลสักเล็กน้อยเอาปิดน้ำตาลปิด เออ
ป๊าป๊า
เอาเอาโอเคโอเค จักบาทยายกิ่งเบิ่งดูค่ะ เอาไปให้ยายกิ่งทอนมาน่าจะ
เขาเขียนไว้
สามสิบ
สามสิบเออ เอาไปให้ยายกิ่งทอนมาลูกเออ
เฮ้ยนี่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 
น้ำตาลทรายหมดคุณตาวิถีไทยเอาต้องใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลปี๊บนะ
โอ้ให้มาไปแล้วมีสิบ
ใส่น้ำตาลปี๊บแซ่บๆนะ
เหรียญมีตั้งร้อยหนึ่ง
ใส่น้ำตาลปี๊บพร้อม
ของพ่อตาเราให้ไปสองร้อยอ่ะ
โอ้ เหรียญ
เมนูนี้คุณนะโอ้ กินตลบอบอวนเออ ครับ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  ปิดไฟปิดไฟ โอ้โทษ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 
ไปซื้อมาแล้วเหรอ
ใช่
พัดลมมันก็ซื้อมาแล้วเออเนี่ยสิบสองนิ้วโอ้โหห้าร้อยเลยเหรอแม่
แซ่บ
ว่า
เออ
นี่ป่ะของเราป่ะ
เออเออของเรา
หนูขอ เยอะๆหน่อย
เออ
หนูขอเยอะๆหน่อยน่ากิน
มันมีแค่นั้นพี่
เออมีมัดเดียวเอามายังไม่ยังไม่ยังไม่เอา เออแซ่บแซ่บผักบุ้งเอ้ย เส้นนึงแบบใส่เข้าได้คำนึงนึง
ทำไมซื้อสบู่
เอา เมนูที่สามผักบุ้งนาไฟแดงมากินข้าวแรงน้ำกันครับอ่า ท่านผู้ชมแซ่บๆคือเก้าเมื่อนี่